สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีก็มึงฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาคือจังฝนสิตกหรือสิบ่ตกมันเป็นบ่ส่วงค่ะพี่น้องก็เลยต้องมาหาของเปรี้ยวๆกินค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูตำซั่วกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะจ๊ะขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะเอาผักกาดจองเนาะค่ะหรือว่าบางพื้นที่เอิ้นว่าผักพายจ้ะเฮาก็เอาไปหั่นๆล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาลวกน้ำร้อนเนาะค่ะลวกแค่แป๊บเดียวพอค่ะให้มันสลดพอจากนั้นเฮาก็มาแช่ในน้ำเย็นเนาะจ้ะสีมันจะได้บ่แหลค่ะบ่แหลคือบ่ดำเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะอย่าฝ่าวเด้ออย่าฝ่าวไปกินตำซั่วมื้อนี้ขายของก่อนมื้อนี้เฮามีสินค้าหลายอย่างบ่ได้เดียวเดียวแจ่วแมงดาแจ่วบองปลาแดกตอนมีหมดแล้วเด้อค่ะพี่น้องสั่งซื้อได้เด้อจ้า ศูนย์หกห้า สี่เก้าศูนย์ สี่สองสามสองจ้าอ่ะมาตำค่ะบัดนี้ใส่กระเทียมกลีบเดียวตามสเต็ปเดิมจ้าพี่น้องตำตำตำแต่ว่าถ้าถ้าตำเรากินเลยแนะนำให้ใส่กระเทียมเด้อจ้าแต่ถ้าตำแล้วแบบว่ายังบ่ทันกินเนาะค้างไว้จั่งซี้บ่ต้องใส่กระเทียมค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นโอโอเนาะมันจะจืดเร็วค่ะแล้วก็ใส่บักพริกลงไปกระถินน้อยก็จะมักใส่พริกแห้งกับพริกสดควบคู่กันไปเนาะค่ะเพื่อสีสันที่สดใสแล้วก็ความแบบว่าความเผ็ดแบบส่วงไปเลยค่ะแล้วก็ใส่บักเขือเขือน้อยของเราลงไปจ้าช่วงนี้บักเขือเขือออกหลายแรงใส่ลงไปหลายๆเลยจ้าแล้วก็เราก็บ่ต้องใส่บักนาวหลายเนาะจ้าเพราะว่าช่วงนี้บักนาวแพง <laughs> บ้านกระถินน้อยบักนาวหน่วยละเจ็ดแปดบาทเลยเด้อจ้าพี่น้องบ้านพี่น้องหน่วยละจักบาทจ้าอันปลูกกินก็กินหมดแล้วค่ะปีนี้ก็เป็นบ่ค่อยออกหน่วยนี่เราก็จะมาเริ่มทำการปรุงเนาะค่ะใส่ผงนัวหลายๆค่ะใส่น้ำปลาใส่น้ำกระเทียมดองเนาะจ้าเพราะว่ากระถินน้อยอยากให้มันมีน้ำหลายๆแล้วเราก็ใส่ปลาแดกค่ะปลาแดกยี่ห้อใดก็ได้มื้อนี้กระถินน้อยใส่ปลาแดกขวดเนาะจ้าเพราะว่ามันจะได้เข้ากับอันกุ้งดองเกาหลีกระถินน้อยจักหน่อยนึงเนาะค่ะหันปลาแดกตอนกระถินน้อยนั่นสิเอาไว้ใส่ตำแบบลาวๆบ้านเฮามันจะตวงดีบักนาวใส่ลงไปจ้าใส่ฮอดแกนเพราะว่ามันแพงแรงเฮาก็ใส่เป็นเปียงเป็นเปียงลงไปค่ะบีบน้ำจักหน่อยอันแล้วแต่ความชอบส่วนตัวเด้อค่ะบักนาวบางคนก็จะบอกว่าบ่บ่ถิ่มเปลือกมันลงไปนำแต่ว่ากระถินน้อยน่ะมักใส่เพราะว่ามันหอมแซ่บดีแหมจ้าพี่น้องมันก็บ่ได้ขมเด้อจ้าบางคนจะบอกว่าย้านมันขมเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ตามความชอบแล้วก็ใส่บักเขือเคียแบบว่าประดับประดาลงไปหลายๆจากนั้นก็ยั่วส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอัตราส่วนผสมสามารถปรับรสได้เอ้ยปรับเพิ่มรสจากกระถินน้อยได้เด้อค่ะเพราะว่าแต่ละคนกินรสชาติบ่คือกันเนาะพอเราได้น้ำแบบว่าน้ำตำน้ำยำของเราแบบจวงลวงแซ่บนัวแล้วเราก็ใส่เส้นข้าวปุ้นลงไปจ้าเส้นข้าวปุ้นนี่มีขายอยู่ร้านพ่อน้อยซอยเดิมเด้อค่ะสามห่อร้อยแล้วก็ใส่ผักกาดจองที่ลวกไว้ลงไปจ้านี่ค่ะ กุ้งดองของกระถินน้อยกระถินน้อยบ่ได้เฮ็ดวิธีดองให้เด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวรอบหน้ากระถินน้อยสัญญาว่าจะเฮ็ดวิธีดองให้เนาะจ้าเนาะดองไว้สองคืนแล้วจ้าหัวตะคิดพ้อได้เอามาตำจากนั้นเราก็ยั่วส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะ ยั่วยั่วยั่วไปให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีกุ้งดองก็ใส่กุ้งสดหรือว่าใส่แบบพวกหมูยอหรืออิหยังอย่างอื่นแทนก็ได้ ปิดท้ายท็อปปิ้งของเราในมื้อนี้ก็คือในหมากเกษตรจ้าพี่น้อง หรือว่าเม็ดกระถินเนาะค่ะเนาะบ้านกระถินน้อยเอิ้นว่าในผักเกษตรจ้ะ จากนั้นก็คนอีกรอบหนึ่งป๊าดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะมาแซ่บๆนำกัน มาซุมมาแซวกินตำบักหุ่งตำซั่วนำกันจ้าพี่น้องอากาศร้อนๆจั่งซี้เตรียมถาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เทลงไปเลย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ฝุ่นก็หลายแรงพี่น้องก็ดูแลสุขภาพเด้อจ้าอย่าให้มันแบบว่าเจ็บป่วยไข้เนาะพี่น้องเนาะไปไสก็ใส่แมสจักหน่อยเด้อจ้าเพราะว่าฝุ่นหลายแรงค่ะพี่น้อง ถ้ามีฝนตกลงมาแบบว่าพอได้สะล้างอากาศก็คงจะดีค่ะสำหรับมื้อนี้กะทิน้อยขอตัวไปกินกันเด้อค่ะบ๊ายบาย